สักครู่นะครับ อะไรพี่ มีอะไรครับ
นะ
มีอะไร
เอาเรียกดูเนี่ย
ฮะ มีอะไร
ถามว่าใครเป็นกี่จานครับของอ่ะ
ฮะ
ใครเป็นกี่จาน
อะไรนะ
ใครเป็นกี่จาน
โอ้โห นี่บอกเพื่อจะถามว่าใส่ของกี่ตัน
เออเรื่องของ
ผมไม่ได้ชั่งมันไม่ได้ชั่งเป็นนั่นมาด้วยดิ
ไม่ช่างแต่ช่างเขาป่ะ
ชั่งสิไม่ชั่งไม่ได้ไงอ่ะผ่านมาตั้งแต่โอ้โห ชลบุรีอ่ะ
ที่ไหน
นี่บอกถามแค่เนี้ย เฮ้ยมันไม่ใช่นะพี่
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้ต้องสงสัยขนาดนั้นนะ
เออทำไมอ่ะอ้าวตำรวจต้องไม่ได้เหรอ
ไม่ได้สิ เบอร์อะไรว่ารถเนี่ย อ้าวมาคนเดียวด้วย บัดดี้พี่ไปไหนอ่ะบัดดี้พี่ไปไหนอ่ะ
ผมไปเติมน้ำมัน
ฮะ
ไปเติมน้ำมัน
บัดดี้พี่เติมน้ำมัน
ไม่ใช่ผมจะไปเติมน้ำมัน
อ้าวพี่จะเติมน้ำมันแล้วทำไมพี่วิ่งเลาะซ้ายมาเรื่อยเลยอ่ะ
ผมจะไปเติมน้ำมันนี่ไงเนี่ยน้ำมันนี่นะทำไมอ่ะ
มันไม่ทำไมอ่ะแล้วมันบอกของทำไมเนี่ย
ผมเห็นวิ่งมาผมเรียกไม่ได้หรอครับ
อ้าวมันก็ไม่ได้ที่มันได้ถ้ามีเหตุอันควรนะ
เนี่ยเห็นวิ่งเนี่ย
มีเหตุอันควรตรงไหนเนี่ย
เขาเรียก
ฮะ มีเหตุอันควรตรงไหนผมถามพี่หน่อยดิ
ของมาเนี่ยเรียกไม่ได้เหรอ
อะไรนะ
เรียกไม่ได้หรอครับ
ก็บอกว่าเรียกได้แต่ไม่มีเหตุอันควรหรือเปล่า
ก็นี่เอาของมาเนี่ย
มีเหตุอันควรหรือเปล่า
คุณของมาเนี่ยครับ
อ่ะมันเป็นยังไงอ่ะมันต่างกันยังไงอ่ะฮะพูดยังไงเนี่ย
อะไรอ่ะ
พี่พูดยังไงเนี่ย
ก็ไม่ยังไงคุณตรวจสอบน้ำหนักไม่ได้หรอครับ
พี่จะตรวจสอบน้ำหนัก
คุณถามว่าคุณ
ให้ผมยกใส่ให้พี่เหรอหรือยังไง
ไม่ใช่คุณบอกว่าคุณช่างมาไหมมีคุณแบกของไหมแค่นั้น
โอ้ยผม
เออครับอ่ะ
ขึ้ นตาชั่งอยู่แล้วมอเตอร์เวย์ผ่านมา 3ตาชั่งแล้วลูกพี่
คุณมาทางไหน ผมไม่ทราบคุณมาทางไหน
ก็คือ สรุปคือ
ตรวจสอบมีน้ำหนักไหมช่างไหมไม่ช่างช่างมาไหมเท่าไหร่
ผมไม่รู้ทำไมอ่ะ
คุณช่างมาใช่ไหมครับ
ตาชั่งมาสิ
ผ่านโอเคแค่นั้น
เอ้า
ก็แค่นี้แหละครับ
โอ้ไร้สาระว่ะ
ไม่ใช่ไร้สาระผมตำรวจผมเรียกไม่ได้หรอครับผมตำรวจทางหลวงผมเรียกตรวจสอบไม่ได้หรอครับ
ทำไมอ่ะ โอ้โหแล้วเรียกมาคนเดียวด้วยมาคนเดียวเลยนะบัดดี้ก็ไม่อยู่นะพี่อ่ะ
ใช่ผม น้ำมันครับ
พี่กำลังอะไรพี่กำลังทำอะไรเนี่ยทำงานอยู่หรือว่ายังไงเนี่ย
ผมจะทำเติมน้ำมันครับ
ไปเติมน้ำมัน
ใช่เพื่อไป
อ้าว อ๋อแล้วบังเอิญพบเหตุการณ์พอดี
ใช่ครับ
โอ้รถที่กำลังแซงมาโบกเขาพบเหตุการณ์พอดี โอ้โห ชื่ออะไรครับพี่เนี่ย เดินใกล้ยางผมระเบิดน่ะ มีอะไรไหม มีอะไรไหมมีอะไรอีกไหม
แล้วคุณต้องถามไม่ถามอะไรไหมมีอะไรบ้างครับ
มีอะไรอีกไหมพี่อ่ะ
ไม่มี
ไม่มีนะ นั่นแหละ
ถ้าผมเรียกไม่ได้ก็ไม่ใช่ตำรวจแล้วครับ
โอ้มีเหตุหรือควรเลยดิเรียกอ่ะ
ได้คุณของใหญ่มั้ยล่ะ
ว่า ผมพูดยังไงว่าไร้สาระ
ไม่ใช่ไร้สาระเอาแต่เอาผมว่าได้ไร้สาระ เดี๋ยว
ทำไมอ่ะ ไปนะ
ได้เดี๋ยวถามสักพักนึง คุณบอกว่า เดี๋ยวก่อนคุณบอกว่าไร้สาระผมเรียกแล้วคุณของมาไร้สาระไหนอะครับ
จับผมเลย
ไม่ได้ไม่ใช่ไร้สาระคุณบอกว่าไร้สาระคุณ เดี๋ยวก่อน
อ่ะพี่บอกไม่มีอะไรแล้วนี่ผมก็ไปดิ
ใช่คุณบอกคุณอธิบายคุณฟัง คุณทุกของมาเนี่ยคุณไม่คุณ
ไปแล้วนะ
เรียกแล้วไม่ได้ก็ไร้สาระไม่ใช่แล้ว
จับผมเลยพี่จับผมเลย โอเคครับขอวางโทรศัพท์ก่อน แซงมาเมื่อกี้ แซงมาแล้ว เรียก แล้วมาบอกว่าตรวจสอบน้ำหนัก เอาครับ